อ่ะกลับมาอีกเรื่องหนึ่งขอไปเร็วนิดหนึ่งนะครับผู้ชมฮะมันมีเหตุการณ์รู้สึกวันนี้มีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งอ๋อข่าวนี้ฮะที่บอกว่าจับตัวได้แล้วคุณผู้ชมครับจำคดีเมื่อวานที่เราเล่าให้ฟังได้ไหมฮะที่มีคนคนหนึ่งโดนยิงในสวนยาง
ค่ะ อือฮึ
ตอนนั้นเนี่ยตำรวจก็ยังเอ๊ะใครมันเป็นคนก่อเหตุแล้วเมื่อวานช่อง8ลงไปพื้นที่
ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้ตรงกองเลือดคนตายอ่ะเหมือนเอาทรายมาแล้วก็จุดไฟเผาเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เราก็ยังแปลกใจบอกเอ๊ะพี่เผารอยเลือดทำไมประเด็นก็คือเจ้าของสวนยางเขาไม่เกี่ยวนะผมต้องบอกก่อนเจ้าของสวนยางเนี่ยเข้าใจว่าลูกน้องคงเผาเลือดเพราะว่าเขาก็ต้องทำความสะอาดแต่ปรากฏว่าคนที่ตายเนี่ยเดี๋ยวผมทวนลองเอาภาพที่เกิดเหตุตอนที่เจอผู้เสียชีวิตสักนิดหนึ่งนะฮะคุณวรวิทย์เนี่ยแกโดนยิงที่สวนยางในอำเภอคีรีรัตน์นิคมสุราษฎร์ธานีแล้วพอเมื่อวานนี้เราลงพื้นที่นี้ไปเนี่ยปรากฏว่าเราไปเจอว่าเขาเผากองเลือดเราก็เลยถามเจ้าของสวนว่าเอ๊ะพี่เผากองเลือดกันทำไมเขาบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการทำความสะอาด
อืม
คุณผู้ชมครับปรากฏว่า เราดันไปเจอว่าวันนี้คดีนี้ตำรวจจับกุมคนก่อเหตุได้แล้ว
ค่ะ
เป็นญาติกับเจ้าของสวน
ค่ะ
เป็นญาติเจ้าของสวนฮะ <laughs> เราก็เลยไหนดูหน้าคนก่อเหตุเลยนะฮะตัดภาพไปที่คนก่อเหตุก่อนเลยก็คือในวรรณกรเป็นญาติเจ้าของสวนเนี่ยแหละที่เมื่อวานนี้เราถามว่าทำไมต้องเผาเลือดเนี่ยนะฮะ
อืม
ภาพตอนจับกุมครับ ตำรวจเองเนี่ยมีการนำตัวคนก่อเหตุก็คือในวรรณกรใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งสามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้เรียบร้อยคุณผู้ชมดูผังขวามือนะฮะผังขวามือเนี่ยกำลังจะบอกว่าเหตุการณ์นี้มันมาจากกรณีที่ทางด้านในวรรณกรเนี่ยคนก่อเหตุเขาต้องยิงคุณวรวิทย์ในสวนยางเกิดจากอะไรครับเมย์
คือทางด้านของวรรณกรคนก่อเหตุได้คบหากับคนกลางก็คือคุณพรพันธ์เนี่ยประมาณเดือนหนึ่งนะคะก่อนก่อเหตุเนี่ยคุณวรรณกรเนี่ยก็ปรากฏว่าได้นั่งอยู่ขนำใกล้กับสวนยางกับเพื่อนชาย2คนค่ะแล้วก็คือพรพันธ์เนี่ยเขาจะมีการเลิกกับคุณวรรณกรเขาก็เลยนัดกันว่าพรพันธ์จะเอามอเตอร์ไซค์มาคืนที่บ้านวรรณกรโดย
ก็ถ้า พูดกันแบบง่ายๆก็คือเมียจะคืนมอเตอร์ไซค์ผัว
จะมาเอาเสื้อผ้าด้วย
แต่ปรากฏว่าพรพันธ์เองเนี่ยตอนจะเอามาคืนมอเตอร์ไซค์วรรณกรเนี่ยก็เลยไปชวนเพื่อนคือวรวิทย์
มาเป็นเพื่อน
ให้มาเป็นเพื่อน
ใช่
ปรากฏว่าตอนที่น้องพรพันธ์ชวนวรวิทย์มาด้วยเข้าใจว่าคุณวรรณกรหึง
ใช่
แล้วเข้าใจผิดคิดว่าอ๋อนี่เธอกำลังจะเลิกกับฉันแล้วเธอไปหิ้ววรวิทย์มาก็คงอาจจะคิดเลยเถิดว่าวรวิทย์เป็นใครเหรอถึงต้องตามมาด้วยสุดท้ายคุณผู้ชมฮะเจ้าตัวเนี่ยก็เลยมีการยิงทางด้านคุณวรวิทย์ตายด้วย
ค่ะ อืม คือมีการชกต่อยกันก่อนแล้วปรากฏว่าระหว่างชกต่อยเนี่ยไปเอาปืนออกมาจากขนำส่วนผู้ตายเห็นแล้วว่าคนก่อเหตุเข้าไปหยิบปืนก็เลยพยายามที่จะวิ่งไปทางสวนยางแต่ปรากฏว่าคนก่อเหตุเนี่ยเอาปืนเสร็จวิ่งมาทันก็เลยมีการยิงเข้าไปจนกระทั่งเสียชีวิตในสวนยางนี่แหละ
อ๋อขออภัยตำรวจยังจับไม่ได้แต่ตำรวจขอศาลออกหมายจับแล้ว
ค่ะ
ขอศาลออกหมายจับแล้วแล้วคุณผู้ชมฮะเท่ากับว่าน้องผู้หญิงเนี่ยชวนวรวิทย์คนตายมาเป็นเพื่อน
ค่ะ
วรรณกรอาจจะเข้าใจผิดก็เลยโป้งเลยใช่ไหม
อืม ค่ะ
ด้วยความหึงหวงและถ้าคุณผู้ชมดูนะฮะจุดเนี่ยถ้าเราดูจากจุดของวรรณกรใช่ไหม
ค่ะ
เขาชื่อคล้ายๆกันเลยนะวรรณกรกับวรวิทย์อย่างที่บอกก็คือวรรณกรคือคนก่อเหตุ แล้วก็วรวิทย์คือน้องคนตาย
ค่ะ
แสดงว่าน้องคนตายวิ่งหนีออกมาประมาณ30 เมตร
ใช่ค่ะ
แล้วก็โป้งล่วงเลยและหลังจากนั้นก็เนี่ยฮะมีการเผารอยเลือดเกิดขึ้นล่าสุดคุณผู้ชมครับวันนี้น้องวรวิทย์เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะฮะทีมข่าวเราได้วงจรปิดมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูวงจรปิดคุณผู้ชมฮะเพราะว่าวันนี้กลับมาตรงนี้ก่อนก็ได้ฮะนี่คุณผู้ชมฮะ กลับมาตรงนี้ก่อนฮะทีมงาน มันมีข้อมูลและภาพเมื่อกี้ไม่ใช่ด้วยนะฮะเปิดภาพเริ่มต้นตั้งแต่ทางด้านน้องพรพันธ์กับคนตายเขาไปด้วยกันเพราะปมเนี่ยมันมาจากมือปืนน่าจะหึงน้องผู้หญิงดันชวนคนตายขี่รถไปด้วยกันฮะเพื่อไปทวงของคืนสุดท้ายเลยโดนยิงตายภาพสำคัญที่วันนี้ผู้สื่อข่าวได้มาคือทางด้านน้องพรพันธ์กับน้องวรวิทย์เขาขี่รถไปด้วยกันเปิดภาพนี้ขึ้นมาก่อนฮะ
ค่ะ ใช่
จะเห็นว่าทั้งคู่มาด้วยกันเลย
ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาซึ่งมาตอนตี
นี่
3:14 นาทีด้วยค่ะ
โอ้โห มาตอนดึกด้วย
ใช่มาก่อนตอนดึกด้วยค่ะแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะเห็น ทางด้านอันนี้เข้าไปแล้วแล้วก็เกิดเรื่องใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยตอนตี 3:53 นาทีแสดงว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยคือเข้าไปไม่นานเนี่ยก็เกิดเรื่องขึ้น
นี่
แล้วรถกระบะที่ว่าคือรถกระบะของเพื่อนวรรณกรหลังจากเกิดเหตุผู้ก่อเหตุคือวรรณกรเนี่ยโทรไปบอกเพื่อนให้มารับหลบหนีเนี่ยค่ะ
ก็เลยหนีไปทางรถกระบะ
ก็เลยหนีกับรถกระบะของเพื่อนไป
ขอเพลงกลับไปตอนที่เมื่อกี้ชายหญิงมาคู่กันหน่อยนะฮะคนตายกับน้องพรพันธ์มาคู่กันใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วหยุดมอเตอร์ไซค์น้องเอาไว้ คุณผู้ชมจะเห็นว่าคือดันมาเกือบสว่างด้วย
อืม
ไอ้มือปืนมันก็ระแวงอยู่แล้วถูกไหมฮะว่าเฮ้ยเมียเขาเนี่ยจะไปมีคนอื่นหรือเปล่าสุดท้ายคุณผู้ชมดูเวลาดีๆนะฮะตอนที่ชายหญิงคู่นี้มาตี
ค่ะ อืม
34อ่ะถัดมาฮะตอนคนร้ายหนีรถกระบะ ตอนคนร้ายหนีขึ้นรถกระบะเพื่อนตี 3:53 แสดงว่ายิงแป๊บเดียว
อืม ค่ะ
แล้วคดีเนี้ยคุณผู้ชมครับที่เราต้องเล่าเรื่องนี้เพราะตำรวจออกหมายจับผู้ชายแต่ญาติคนตาย
ค่ะ
เขาสงสัยว่าน้องผู้หญิง
อืม
ลวงไปหรือเปล่า
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้เราไปเจอพ่อคนตายนะฮะก็คือคุณลุงวิวัฒน์คุณลุงวิวัฒน์บอกว่าวรวิทย์ผมเนี่ยถูกฆ่าตายผมอยากจะมีคำถามถึงพรพันธ์ชวนลูกผมไปทำไมตอนดึก
อืม
เขาสงสัยว่าผู้หญิงชวนไปมีอะไรหรือเปล่าด้วยความเคารพนะไม่ได้กล่าวหาพรพันธ์นะแต่พ่อคนตายเขาสงสัยหรือจริงๆแล้วพรพันธ์เนี่ย รู้เห็นกับมือปืนหรือเปล่า
อืม
จนกระทั่งสุดท้ายลูกผมไปก็เลยโดนฆ่าทิ้งเลยมีเสียงคุณพ่อของคนตายนะฮะลองฟังเสียงคุณพ่อดูสักนิดหนึ่งคุณพ่อวิวัฒน์เป็นพ่อของวรวิทย์ครับ
พ่อไม่ได้รู้ไม่มีบอกเลยเพราะมันก็ไม่ได้บอกเลยนะ
เห็นสภาพแผลแกคิดว่ามันโหดเหี้ยมไหม
ใช่ใช่ใช่โหดมากเลยลูก แก้มนี่พังไปทั้งแถบเลย
ครับแล้วตามไปดูลูกที่โรงพยาบาลลูกพูดคุยหรือมีสติตอบสนอง
ไม่ พูดคุยเลยไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลยตอนนั้น
อืม
ไม่รู้เรื่องเลย
ที่ผ่านมาน้องมีเรื่องอะไรกับใครไหมครับพ่อ
ก็มันไม่มีนี่
อืม อยู่แต่บ้านเนาะ
ไม่มี
วันนี้เรายังไม่เจอน้องพรพันธ์ใช่ไหม
ยังไม่เจอค่ะ
คนกลางเพราะว่าตอนนี้น้องก็ถือว่าเป็นคนกลางแล้วกันนะฮะสั้นๆคนร้ายถูกออกหมายจับแล้วเราได้วงจรปิดตอนที่ก่อนที่คนร้ายจะลงมือสังหาร
ใช่ค่ะ3วันก่อนที่จะเกิดเหตุค่ะจะเห็นภาพของคนร้ายนะคะไปที่ร้านของชำซึ่งก็จะเห็นว่าเขายังใช้ชีวิตปกติไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะคะนี่ก็คือวันที่ 11 พฤษภาคมตอนประมาณเที่ยง 5 นาทีค่ะได้ขับรถกระบะของเพื่อนสนิทค่ะไปที่ร้านของชำแห่งหนึ่งนะคะก็จะเห็นทางด้านของวรรณกรก็คือผู้ต้องหาเนี่ยลงมาที่ร้านของชำแล้วก็จะมีวงจรปิดมุมในร้านของชำซึ่งก็จะเห็นหน้าของผู้ก่อเหตุเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดค่ะ
มีใช่ไหมตอนลงจากรถ
มีค่ะ
ไหนลองดูหน่อยนะฮะลองเร่งภาพนิดนึงได้ไหมนี่
เนี่ยค่ะเดินเข้ามาซื้อของในร้านของชำนี่คือผู้ก่อเหตุ
โอ้โหดูท่าเดินก็น่าเกรงขามแล้วนะฮะนี่
จะเป็นมุมต่างๆ
อย่าได้ทะเลาะเลยกับการเดินแบบนี้ ถ้าเจอเราควรหลีกเพราะมีปืนนะฮะไม่ใช่อะไรฮะนี่ แต่กินน้ำอัดลมนะไม่กินเหล้าด้วยนะกินน้ำอัดลมนี่นะฮะ
ค่ะ แล้วก็ขึ้นรถไปค่ะ